สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ และนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะ ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่พลังงานหลักนะคะ ของชาวราศีเมถุนกันหน่อยนะคะว่าในเดือนนะคะ มิถุนายนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะคลิปอาจจะออกมาช้าหน่อยนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะ ปะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ The Strength ค่ะ นะคะ บางคู่บางท่านนะคะ อาจจะดูกับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ก็ได้นะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าใช้ความอดทนเยอะหรือเปล่านะคะ <laughs> ชาวราศีเมถุนนะคะ เมื่อ เมื่อกี้เนาะ เพิ่งอ่านของชาวราศีกุมแอบเมานิดนึง เขาได้สิบดะ อ่า เขาได้สิบไม้เท้าเนาะ ค่อนข้างที่จะอดทนเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้คือมันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะไปไปกลับๆด้วยนะคะ พยายามที่จะอดทนนะคะ balance นะคะ รักษาสภาพความรักนะคะ ความสัมพันธ์ที่ยังอยากจะได้ครั้งนี้ไว้อยู่นั่นเองเนาะ The Strength นะคะ ทรหดอดทน อึดถึกทนมากเลยนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ค่อนข้างที่จะนะ ระแวดระวังนะ ทุกๆอย่างด้วยนะคะ ช่วงนี้เมถุนขี้หึงหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้เหมือนคุณจะค่อนข้างที่จะคอยจับผิดนะ คู่ของคุณนะคะ อย่าเยอะนะ อย่าเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวอีกฝ่ายหนึ่งเขาค่อนข้างที่จะอึดอัดนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่า ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนไปเจอความรักอะไรกันมาบ้างนะคะ นะคะ โอเค สามเหรียญค่ะ ตามมาด้วย The Chariot นะคะ The Chariot นะ เป็นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎก็ได้นะคะ โอ้ สิบเหรียญเลยนะคะ แล้วตามมาด้วยหนึ่งถ้วยเนาะ รีเซ็ตศูนย์กันหรือเปล่านะคะเนี่ย เพจถือเหรียญนะคะ นั่นคือเด็กถือเหรียญโทษที เพจถือเหรียญก็ว่า เด็กถือเหรียญนะคะ กิฟคิดว่านะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ที่ผ่านมานะ ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะ ไม่ได้แย่เลยนะคะ เป็นความหวัง เป็นความรู้สึกดีๆนะคะ ใครในที่นี้ยังเป็นคนที่พูดจาน่ารัก ยังเป็นคนที่พูดจาอ่อนหวานนะคะ มีความรู้สึกรัก มีความรู้สึกดีๆนะคะ ซึ่งกันและกันนะ กิฟคิดว่าค่อนข้างที่จะมี โพสิทีฟ นะคะ มากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนมีการไปเที่ยวนะ ไปปรับจูนความเข้าใจอะไรต่างๆกันมานะคะ แต่ดูเหมือนก็ยังไม่พ้นสภาวะตึงๆนะ เคืองๆกันหน่อยนะคะ ทุกคู่มันมีแหละ แต่เดือนเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะเด่นด้วยแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะจ๊ะว่าชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเป็นยังไงกันบ้างอีกนะคะ หนึ่งถ้วยเนี่ยจริงๆแล้วนะคะไพ่มันหมายถึงความรู้สึกนะ ความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความหวัง เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆนะคะ และความแบบที่อยากจะให้เขาแบบดีกับเราด้วยนะคะ เพราะเราก็ค่อนข้างที่จะเต็มที่กับเขาเลยนะ อืม ค่อนข้างที่จะให้ใจ ค่อนข้างที่จะดูแล เทคแคร์ เอาใจใส่ทุกๆอย่างนะคะ แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ เมถุนนะ ในเดือนนี้จะมีปัญหาอะไรกันไหมนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่นะ มีความอึดอัดอะไรบางอย่างนะคะ เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์เนาะ บางคู่บางท่านนะคะ ที่ไปๆกลับๆนะคะ ก็ยังคงนะคะ ไปๆกลับๆอยู่อย่างนั้นเนาะ ยังมีความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นหรือเปล่านะ เมถุนนะคะ ลับๆล่อๆด้วยนะเนี่ย ในช่วงนี้คุณเป็นอะไรกันเนาะ ชาวราศีเมถุนจ๋า หรือไม่คุณอาจจะได้ไปสังเกตพฤติกรรมของคู่ของคุณนะ ว่ามีอาการลับๆล่อๆนะคะ หรือไม่คือกิ๊บไม่ได้สอว่าเขาจะต้องนอกใจ หรือว่าเขาจะต้องมีความสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะ ลับๆล่อๆในที่นี้คือหมายถึงการทำอะไรโดยที่เขาไม่ได้บอกคุณนั่นเองนะคะ หรือไม่บอกคุณเป็นคนสุดท้ายนั่นเองนะซึ่งไม่ชอบหรอกนะคะ ซึ่งมารู้เป็นคนสุดท้ายทั้งๆที่เราควรจะรู้เป็นคนลำดับแรกๆใช่ไหม อ่า กิ๊บคิดว่านะ น่าจะทำอะไรบางอย่างที่คุณไม่รู้นะ คุณก็กลับมาคิดพิจารณานะว่ามันมีทั้งความเหนื่อยยากนะ มีความอดทนนะคะ มีความเข้าถึงลำบากในความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะต้องประคับประคองอีกแล้วนะคะ เหมือนกิ๊บคิดว่านะ คุณค่อนข้างที่จะประเมินความสัมพันธ์แล้วล่ะ ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย มันจะไปได้จริงๆหรอ มันจะอยู่ยังไงนะคะ มันจะไปแบบไหน แล้วก็เราเนี่ยรักกันก็จริงนะ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราสามารถเดินจับมือไปด้วยกันได้หรือเปล่านะคะ ยังเป็นอีกเรื่องนึงนะที่เมถุนครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลานะคะ ว่าคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ ไม่ใช่ไม่รัก รักนะ แต่ดูเหมือนมันจะเติบโตไปในทิศทางไหนนะคะ มัน มันยังเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังหาทิศทางที่จะจบกับเรื่องความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ รักก็รัก ผูกพันก็ผูกพัน ห่วงใยก็ห่วงใย แต่คุณมองดูเหมือนคุณจะมองหาอนาคตร่วมไม่ค่อยเจอนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่า ความสัมพันธ์นะ จะเป็นยังไงต่อนะคะ คู่นะคะ คุณคิดยังไงกับคู่ของคุณอีกนะคะ The Hermit นะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ช่วงนี้แลดูปล่อยตัวอิสระเนาะ ไม่ค่อยตามนะคะ ไม่ค่อยถาม ไม่ค่อยทำอะไรเนาะ มีอารมณ์เอาแต่ใจกันเล็กๆน้อยๆนะคะ Wheel of Fortune นะคะ มาเปลี่ยนอะไรเนี่ย บางคู่บางท่านอาจจะดีลกับชาวราศีนะคะ ธาตุดินนะคะ ดินมังกรพฤษภกันนั่นเองเนาะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ ดินเยอะมาก เหรียญเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ สถานการณ์บางอย่างได้เปลี่ยนไปนะคะ กิ๊บมีความรู้สึกว่าไม่คุณก็คู่ของคุณนะคะ มีบางอย่างที่เปลี่ยนไป การกระทำหรือคำพูดนะ ไม่ได้น่ารัก ไม่ได้ใส่ใจอะไรกันเหมือนเดิมหรือเปล่านะ คุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ คุณทำได้แต่แบบ แค่เอาแต่ใจอะ แล้วก็ไม่พูดอะไร เมถุนพูดน้อยนะ จริงๆแล้วเมถุนเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักนะคะ เป็นคนที่ชอบสังเกตสังกาอย่างตีตามไพ่เลย Strength เลยเนี่ยแหละ เหมาะกับเมถุนมากๆแล้วนะคะ เมถุนเป็นคนที่ชอบสังเกตนะคะ พฤติกรรมคอยดูนะคะว่าคู่ของคุณน่ะเป็นอะไรบ้างนะ แต่คุณจะไม่ค่อยพูดออกมาเลยนะคะ คุณรอให้มันถึงเวลานะคะ เหมือนชาวเมถุนน่ะ ถ้าคุณอยากจะโกหกใครสักคนหนึ่งนะ คุณเป็นคนที่โกหกไม่เนียน จริงๆนะ เหมือนการจับผิดเนี่ย เหมือนการจ้องสังเกตนั่นแหละ คนก็จะจ้องจับผิดหรือจ้องสังเกตได้ไม่เนียนเหมือนกันนะคะ กิ๊บเลยมีความรู้สึกว่านะ ถ้าคู่ไหนนะห่างๆกันไปนะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่กระท่อนกระแท่นหรือว่าไปๆกลับๆนะ กิ๊บก็คิดว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังตัดไม่ขาด แต่หาอนาคตร่วมกันค่อนข้างที่ยากนะคะ คือเราไม่รู้ว่าเราจะเซต อนาคต future ของเราไปทางไหนนะ คุณก็ได้แต่พยายามในทุกๆวันก็บอกตัวเองแหละว่าเออยังไงก็ต้องเป็นคนนี้นะ ยังไงก็ยังเป็นคนที่แบบเออเขาเขารู้จักเรามานาน เขารู้จักเรามาดี แล้วก็เขาก็ผูกพันกับเรามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรก็ให้นะคะ ดูแล take care ช่วยเหลือกันนะคะ หลายๆอย่างเลยนะเนี่ย จนคุณรู้สึกว่าเออมันก็ มันก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่จะต้องทำอะไรที่มันชัดเจนแล้วก็กระจ่างนะ Wheel of Fortune มาบอกอะไรนะคะ ขึ้นแปดไม้เท้าเนาะ อืม แปดไม้เท้าหมายถึงการติดต่อสื่อสารด้วยนะ นะคะ เหมือนจะมีการพูดคุยนะคะ ติดต่อสื่อสารกันนะว่าจะเอายังไงนะ ผลลัพธ์กับเรื่องนี้นะคะ กิ๊บคิดว่าช่วงนี้ชาวราศีเมถุนจะค่อนข้างที่จะคิดเยอะ คิดมากนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าคู่ของเมถุนเป็นยังไงกันบ้าง ช่วงนี้สะสมไปด้วยความคิดความเครียดเนาะ แต่ถ้าเลิกกันไป ตัดขาดกันไป แต่ว่ายังสานสัมพันธ์กันอยู่มีโอกาสที่จะกลับมาสูงนะคะ The Emperor นะคะ คู่ของชาวราศีเมถุนลัคนาเพน อ่า เมถุนเนาะ เป็นไพ่ The Emperor นะ The Emperor เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองนะ ยึดมั่นถือมั่นนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรู้แหละนะ ว่าต้องทำอะไรนะคะ เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมาเยอะนะคะ ถ้าเขาเป็นคนรู้นะ แต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะแสดงออกเหมือนกันนะ เมถุน เมถุนเจอคนที่ค่อนข้างหัวแข็งแล้วแหละ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อะ เขาคิดยังไงกับคุณอีกนะคะ สี่เหรียญตามมาด้วยนะคะ สี่ไม้เท้า แปดดาบนะ เก้าไม้เท้าเนาะ กิ๊บถึงบอกไงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัดและน่าลำบากใจในช่วงนี้ มันมีปัญหาที่เคยเกิดขึ้นแล้วนะคะ มันมีปัญหาที่เคยแบบ ทะเลาะกัน ถล่มกันนะ และปัญหาเหล่านั้นมันยังคงอยู่ในใจนะคะ ยังคงเป็นเรื่องที่ยังต้องเอากลับมาพูดถึงนะคะ แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะลำบากใจเนาะ คู่ของคุณก็ลำบากใจเหมือนกันนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ แต่กิ๊บคิดว่าพลังงานใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะ แล้วเขาคิดยังไงกับคุณอีกคะ ชาวราศีเมถุน เรามาเจาะความคิดเขานิดนึงนะ ห้าไม้เท้าค่ะ The Lover นะคะ The Tower และตามมาด้วยนะ The Wheel นะคะ The Wheel เชอะ <laughs> The Wheel เจ้า The Wheel เห็นไหม ทุกๆอย่างได้ถูกเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะคะ ความรู้สึกของคู่ของคุณหรือการกระทำของคู่ของคุณนะ ชาวราศีเมถุนเขาก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะ ไม่ยอมกันเหมือนกันนะเนี่ย ให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ เพราะคู่ของคุณค่อนข้างเอาแต่ใจเนาะ ถามว่ารักไหมก็รักแหละ ทะเลาะกันเพราะรักแหละ ทะเลาะกันเพราะอยากแบบกลับมาคืนดีกัน กลับมาเข้าใจกันนะคะ ไม่อยากตึง ไม่อยากทะมึงทึง หรือว่าไม่อยากที่จะจ้องจับผิดสังเกตอีกต่อไปแล้วนะคะ อยากจะได้ความเข้าใจ อยากได้ความรัก อยากได้คนดีคนเดิมกลับมานั่นเองเนาะ กิ๊บคิดว่าทุกคนนะคะ จะต้องเปลี่ยนนะ เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนมุมมองใหม่นะ เพื่อที่จะทำให้ความรักนะคะ ราบรื่นและก้าวเดินต่อไปได้นะคะ เขายังมีความหนักแน่น แล้วก็ยังมีความมั่นคงให้กับคุณอยู่นะ ชาวราศีเมถุนยังไงก็พิจารณาเขาไว้นิดนึงนะคะ เอาคำค่ะ เอาคำอยากบอกอะไรชาวเมถุนนะคะ เอาคำมาบอกว่า คิงถือถ้วยนะ Queen นะคะ ถือเหรียญ เห็นไหม ห้าดาบ แล้วตามมาด้วย The Fool เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ อยากจะลงทุนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ The Lover เห็นไหม มันเป็นความรักที่ตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ นะคะ แต่ก็คิดว่าขึ้นเก้าดาบน่ะ มันก็ยังคงเป็นความรู้สึกที่มันเสียไปแล้วอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่คุณไม่สามารถที่จะลบล้าง ไม่มีใครสามารถลบล้างความรู้สึกที่มันแย่ออกไปได้หรอกเนาะ ทำได้แค่เพียงรีเซ็ตนะคะ แล้วก็ปรับความเข้าใจใหม่ๆนั่นเองเนาะ กิ๊บอยากให้ทุกคนพยายามนะคะ ชาวเมถุนหรือชาวสองที่แอบมาดูก็แล้วแต่นะ ทุกๆคนต้องอยู่กันด้วยความเข้าใจ อยู่กันด้วยความรักทุกคนนะคะ สองราศีเนี้ย หรือใครก็ตามที่มาดิวนะ อยู่กับชาวราศีเมถุนนะ คือเขารักคุณนะคะ แล้วคุณก็รักเขาเหมือนกันนะ ชาวเมถุน แต่ด้วยความไม่เข้าใจนะคะ ในบางเรื่องทัศนคติการมองโลกในบางอย่าง มันเลยทำให้คุณทั้งคู่นะคะ มีอะไรลึกๆ มันเหมือนเขาเรียกว่ารอยร้าวเล็กๆอะ แต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้แบบรักมันพังได้นะคะ มันเกิดขึ้นมันก็เลยกลายเป็นรอยที่แบบยัง ยังไม่หายไง ใช่ แล้วเลยทำให้แบบรักก็รักแหละ แต่จะสานต่อยังไง จะไปต่อยังไง จะต้องแบบเดินไปทางไหน อันนี้เป็นคุณเองนะคะ ที่คุณจะต้องพิจารณานะ ชาวเมถุน แต่กิ๊บคิดว่ายังไม่มีการเลิกลากันนะคะ ในช่วงนี้ มีอาการของการง้องอนนะคะ กลับกันนะคะ กลับมาคืนดีนะคะ ไพ่ Wheel of Fortune หมายถึงการ เปลี่ยนอย่างที่บอกนะคะ เปลี่ยนอาจที่จะเรื่องไม่ดีอาจจะกลายเป็นดี หรือเรื่องที่ดีอยู่แล้วอาจจะกลายเป็นไม่ดีก็ได้ แต่ในความรู้สึกลึกๆของไพ่เนี่ย ยังไงซะนะคะ ทะเลาะกันแค่ไหน ถล่มกันแค่ไหน เขาก็ยังเป็นคนนะ ที่คุณยังอยากที่จะได้อยู่ และเขาก็ยังอยากที่จะได้คุณอยู่เหมือนกัน ทะเลาะกันเพื่อปรับความเข้าใจนะคะ กิ๊บว่าอย่างนี้เนาะ ทะเลาะกันบ่อยๆมันก็ไม่ดีหรอก แต่ว่าถ้าทะเลาะกันแล้วเข้าใจกันมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะ ทำให้เราได้มองเห็นอีกมุมหนึ่งของคนที่เรารักนะคะ กิ๊บคิดว่าชาวเมถุนนะ ยังคงรักคุณอยู่นะคะ แล้วก็คู่ของเมถุนที่เป็นชาวสองก็ยังรักเมถุนอยู่เช่นเดียวกันนะคะ อะไรปรับได้ก็ปรับ อะไรลดได้ก็ลดเนาะ ชีวิตมันสั้นนะคะ อยากให้ทุกคนอยู่กันด้วยความรักแล้วก็ความเข้าใจนะคะ ปรับกันคนละนิดคนละหน่อยจะดีขึ้นมากๆเลยเนาะคนโสดชาวเมถุนคะว่ายังไงกันบ้าง The Tower เลยเหรอ ตั้งใจทำงานไปหรือเปล่า หรือว่าช่วงนี้ทะเลาะกับตัวเองคะ คือเหมือนชาวเมถุนในช่วงนี้นะคะ คุณจะพยายามที่จะไขว่คว้าหาความรักนะ หาคู่เหมือนกันนะเนี่ย คุณได้เจอคู่นะคะ ในเดือนนี้คุณมีโอกาสจะพบเจอโซเมทนะคะ เป็นคนที่นะคะ อาจจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะน่ารัก เป็นคนที่ใจดีด้วยนะคะ หรือไม่อาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกับคุณนะคะเขาจะพุ่งทะยานมาหาคุณนะ แต่คุณก็ค่อนข้างที่จะขอดูก่อนนะคะ อย่ารวดเร็วนะ ปัจจุบันทันด่วนขนาดนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกเยอะนะเมถุน ใครพุ่งมาหาคุณ คุณก็ยังไม่ได้พุ่งไปเต็มร้อยขนาดนั้นนะคะ มา เดี๋ยว Magician นะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานนะ อยู่ในสถานที่ที่เป็นสถานที่เฉพาะหรือเป็นอาชีพเฉพาะก็ได้นะคะ คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งเนาะ ทำงานได้หลายๆด้านนะคะ แต่กิฟคิดว่านะ เขาน่าจะอยู่ต่างประเทศ ต่างจังหวัด หรือว่าเป็นเมืองหนาวนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะอยู่ไกลกับเรานะ มีการได้พูดคุยสื่อสารติดต่อการเจรจานะ เป็นความรู้สึกใหม่ๆนะคะ คุณรู้สึกชอบ คุณรู้สึกถูกใจนะคะ กิฟถามว่าเชียร์ไหมก็เชียร์นะ อยากให้ทุกคนนะคะ คือมีความรักเถอะดีนะคะ ถ้าความรักแล้วทำให้คุณมีแรงขับเคลื่อนในชีวิตนะคะ กิฟก็คิดว่ามันเป็นสิ่งดีๆนะ ที่คุณควรที่จะรับไว้นะคะ เมถุนยินดีด้วยนะคะ เดือนนี้คุณอาจจะได้สละโสดนะคะ อาจจะปุ๊บปั๊บด้วยนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่โอ้โหรวดเร็วนะ คุณก็ชอบเขา เขาก็ชอบคุณเป็นการปิ๊งปังกันแบบคบกันไปอีกเดือนนึง แล้วก็ตกลงกันเป็นแฟนเลยอะไรแบบเนี้ย กิฟคิดว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักดีๆนะคะ ติชมกันทุกคลิปเลยเนาะ สำหรับวันนี้กิฟต้องไปก่อน เจอกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ